คนชนบทค่ะ วันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆมาดูวิถีคนชนบทนะคะ วันนี้ได้เวลาเลิกงามยามดีแล้วจ้า ดำนาค่ะ นี่เป็นการดำนานะคะ เพื่อนๆชาวโลกทุกคนชาว YouTube ทุกท่านค่ะ นี่คือการเฮ็ดนาของคนชนบท คนภาคอีสานหรือว่าภาคต่างๆเนาะค่ะเนาะ ถึงหน้านาแล้วนะคะ กลุ่มมัดกาดำหน้าน้ำเต็มทงเต็มทาวันนี้ขอใช้ภาษาสองภาษานะคะเพื่อนๆ จะเป็นภาษาท้องถิ่นของภาคอีสาน แล้วก็เป็นภาษากลางนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นการดำนา อีกจักน้อยเขากะสิงามเต็มทงเขากะสิเขียวเต็มทงค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นการลงแขกดำนาเฮ็ดนาเด้อจ้า ฝนมาแล้ว น้ำเต็มทงเต็มท่า ก็ได้เวลาเฮ็ดนานะคะ คนภาคอีสาน หรือว่าคนภาคต่างๆนะคะ จ้า ดูจ้ายาย โอ้ยใส่น้อ พูดจ้าพูดจ้า YouTube ทุกท่านนะคะ ขอกำลังใจให้แรงงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินหน่อยค่ะ นี่ก็คือเกษตรกรตัวจริงนะคะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกระดูกสันหลังแห่งชาติค่ะ พาเพื่อนๆได้เห็นนะคะ วิถีชีวิตแต่ละท้องถิ่นอาจจะดำรงชีวิตบ่คือกันนะคะ บางที่บางหมองก็อาจจะว่านเป็นข้าวว่านนะคะ แต่บ้านของยายมะนาว ก็คือยังใส่ชีวิตเดิมๆ ชีวิตสมัยโบราณพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดนะคะทุกคน ยังเป็นชีวิตเกษตรกร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก็คือก้มดำนาอยู่เหมือนเดิมนะคะ บางพื้นที่บางหมู่บ้าน อันนี้ภาพสดๆเลยนะคะ เป็นภาพสดๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เป็นภาพสดๆเลยจ้า ขอกำลังใจให้เกษตรกรนาไทยด้วยค่ะ ให้เกษตรกรนาไทยให้คนชนบทด้วยจ้า ข้าวกะงาม กล้ากะงามนะคะทุกคน พื้นเมืองประเพณีท้องถิ่นไม่เหมือนกันแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นะคะ เป็นการดำนานะคะทุกคน ความสุขของชาวนาก็คือประมาณนี้ค่ะ ข้าวเขียวๆเต็มทง น้ำเต็มทง น้ำเต็มทา นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนพื้นบ้านค่ะ หลกกล้าได้เป็นมัด เอาตอกมามัด แล้วก็มาจับยัดลงตมนะคะทุกคน นี่เป็นการดำนานะคะ ชาวนาไทยค่ะ แต่ก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆ นี่คือความสุขของเกษตรกร นี่คือความสุขของแต่ละท้องถิ่นนะคะ พอดำเสร็จแล้วอีกจักประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ข้าวก็จะเขียวนะคะ ก็จะมองไม่เห็นน้ำแล้วค่ะ ข้าวก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ อีกประมาณ 3 เดือนก็จะเป็นทุ่งรวงทองแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือปักดำนะคะ ตอนนี้ก็คือปักดำไว้ก่อนนะคะ อีกประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์หรือว่า 1 เดือนนะคะ ก็จะมองไม่เห็นน้ำแล้ว ก็จะมีแต่ต้นข้าวสีเขียวๆค่ะ วิวทิวทัศน์พาชมบรรยากาศด้วยนะคะ บรรยากาศสวยๆงามๆจ้า ทุ่งนาไทยค่ะ ทุ่งนาไทยค่ะ ที่นี่ประเทศไทยนะคะทุกคน ที่นี่เมืองไทย ที่นี่ประเทศไทยค่ะ ขอบคุณชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ที่มาส่งแรงใจ ที่มาเป็นกำลังใจให้เกษตรกรนาไทยนะคะ หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน ความสุขของคนบ้านๆค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ มองไปเลยนะคะ วิวสวยๆจ้า วิวบรรยากาศท้องทุ่ง ไม่มีเสียงเพลงนะคะ วันนี้จะมีแต่เสียงยายมะนาวนะคะทุกคน ให้ฟังเสียงของยายมะนาวนะคะ ดูน้ำค่ะ น้ำเต็มแปลงงานนาเลยค่ะทุกคน วิวบรรยากาศสวยๆจ้า คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นแล้ว ชอบ ก็ขอคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ ชอบวิวบรรยากาศ ขอคอมเมนต์เข้ามา เป็นกำลังใจให้ยายมะนาวด้วยค่ะ ขอคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คลิปดีๆของยายมะนาวก็จะผลิตออกมาทำออกมา ให้เพื่อนๆได้ชมอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวข้าวเขียวๆเต็มทุ่งนา ยายมะนาว จะมาทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆ ได้ชม ได้ดู อีกเช่นเคยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ กำลังใจทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ไปแล้วค่ะ ลมเย็นมากๆค่ะ บ๊ายบาย